สู่บทเหนือมนุษย์กับ Subject Zero และ เอ็ม เจ กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมดูตรงนี้แล้วครับเนี่ย ไอที่เราทำอยู่ตรงเนี้ย เราไม่สามารถทำควบคู่กับอย่างอื่นได้เลยครับ อันเนี้ยโคตรเซ็งเลยอะคือมันมีการปลูกผักอันนึงนั่นแหละ ที่ผมสามารถทำได้นะ แต่ถ้าทำในช่วงเนี้ย ผมว่ามันก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีเนาะ เพราะตอนนี้มันหน้าหนาวอยู่ไง ก็เลยจะขอตัดไปเป็นไอตัวนี้แทนนี่ผมลงไปตรงนี้แล้วครับ นี่ไง part หน้าผมจะมาลุยไอตรงนี้ครับ เพราะมันมีอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำแล้วก็ลืมไป เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะ เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดนี้ครับ ไอการทำค่าดวงดาวนั่นเอง มันจะควบคู่กับการเป็นดาราเรานั่นแหละครับ เราสามารถทำตรงเนี้ยเพิ่มเติมได้นะ จากไอตรงเนี้ยควบคู่กับไอตัวนี้ นี่ชึบ นี่ไง ที่ผมค้างไว้ระดับสามนั่นเอง ผมก็ต้องรอวันอาทิตย์นี้ก่อนครับ เพื่อจะไปงานตัวเนี้ย ดูว่าเราได้เหมือนกับรางวัลหรือเปล่าไง วันเสาร์หรืออาทิตย์นะ ดูก่อนนะ นี่ไงวันอาทิตย์ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมจะพาไปดูตัวนี้นะ ถ้าเราผ่านไอตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะผ่านตรงนั้นแหละ โอเค งั้นผมเริ่มทำงานก่อน ชึบ โอเค ยังไม่ได้เลือกงานเลยเนี่ย โคตรเศร้า เราต้องเอาระดับเนี้ยให้ได้สิบครับ ถ้าจะเล่นสายงานตัวนั้นนะ actor ต้องมีระดับนี้ไง แล้วก็ part นี้จะเป็นการทำไอตัวนั้นแหละครับ การปรุงยาอะไรอย่างเงี้ย โอเค เอาที่สูงๆไว้เลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เหมือนกับไอ้นั่นไวขึ้นไงครับ skill ตรงเนี้ย แล้วเราก็จะ up สายงานได้ดีขึ้น โอเค ชึบ การปรุงยาก็ไม่ยากครับ นี่ เราก็ไปหาอาจารย์ทุกวันเพื่อเอาระดับสุดท้าย เพราะเราต้องเรียนรู้ยาทั้งหมดสิบอันไงที่แตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นไปหาอาจารย์รอบหนึ่งอ่ะ เราจะได้ทั้งหมดสาม ไปสามรอบแล้วก็ได้แล้วครับ เพราะตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่ประมาณห้าป่ะ อ๋อสี่เอง ประมาณสองรอบก็ได้แล้วสิบอันเนี้ยระดับสุดท้ายไง อันนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ spell rank เนี่ยผมระดับห้าเรียบร้อย ที่จริงผมไปสายนี้ก่อนก็ได้เนาะนี่ไง เพราะว่าเราก็สามารถเก็บของจากการซื้อของได้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะชึบ ตอนนี้เขาไม่ได้เก็บอะไรเลยครับ การซื้อของก็ง่ายๆเลย เราก็สามารถซื้อได้ ต้องมีคอมใช่ไหมเนี่ย โคตรเศร้าเลยอะผมขายคอมไปแล้วไง เพราะว่ามันไม่มีที่ลงแล้วครับ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อน มันมีแอปเปิลที่สามารถทำยาได้ ผมจำได้นะ แล้วก็ซื้อแอปเปิลเยอะๆไปเลยครับ เอาสักประมาณห้าสิบไปเลยเพื่อความแจ่ม อ่ะฮะ โอเค แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เราสามารถซื้อเพิ่มได้ใช่ไหมไอการคอลเลกชันนะครับ นี่ไง ไอพวกเนี้ยเราสามารถเอามาเก็บเป็นของได้ทำนองนี้ แต่ผมว่าเราต้องหาแน่เลยเนาะ คือเราซื้อเนี้ยมาเปิดมันก็ไม่ได้ค่าตัวนี้ครับ ต้องไปนั่งหาของนั่งขุดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะใช่นะ ลองซื้ออันนี้สักอันแล้วกัน โอเค ชึบแล้วลองเปิดดูครับว่ามันได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ผมก็ต้องรอฤดูกาลอื่นก่อนนะ โคตรเศร้า อ่ะฮะ นี่ไงได้ครับ ขึ้นเป็นห้าแล้วเห็นไหม แล้วก็ใช้ step เนี้ยในการหาของได้ ก็ใช้วิธีเปิดไอ้ตัวนี้แหละครับ เอา ง่ายสุดแล้วนะ ถ้าคนที่มาเกิดในช่วง winter อะมันจะยากหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหาของได้ไง แล้วก็ไม่สามารถปลูกผักได้ด้วย โอเค ผมซื้อไว้อย่างละอันละกัน อ๋อมี magic ด้วยนี่ โคตรแจ่ม อ่ะฮะ ครบพอดีครับ แล้วก็เปิดเลยให้ครบ เรียบร้อย easy มากครับ step นี้นะ ก็ใช้ step นี้แหละในการเปิดเอา เพื่อคอลเลกชันของไง ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นการหาคริสตัล หากบ กบเราไม่สามารถซื้อได้ครับกับฟอสซิล แต่คริสตัลเนี่ยเราสามารถซื้อในคอมได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาทำแล้วกัน เราไปทำการปรุงยากันก่อนครับตอนนี้ part เนี้ย อ่ะฮะ โอเค เราต้องทำการต้มยาใช่ไหมเนี่ย นี่ไง มีต้มยาครับ แล้วก็ต้องเรียนรู้ skill หรือ potion ที่มันต่างกันทั้งหมดสิบถึงจะผ่าน ตอนนี้เราก็ต้มยาไปก่อน ยาที่ง่ายที่สุดก็คือแอปเปิลครับ อันนี้แหละ เนี่ยมันใช้แอปเปิลแค่อันเดียวเท่านั้นนะ ในการปรุงยา เพราะฉะนั้นซื้อแอปเปิลไว้ก่อนเลยก็ได้ครับเยอะๆ มันง่ายสุดแล้วไง โอเค ก็เริ่มปรุงยากันเลยดีกว่า อันนี้โตแล้วเนี่ย ไม่ได้เก็บเลยเนี่ย <laughs> เงินเขาเยอะแล้วไงตอนเนี้ย แล้วก็ค่าตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ดูดิ แน่นๆนะพูดเลย ผมสามารถเพิ่มอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อน
Uh-huh.
มีทั้งหมด สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค คือไอ้ค่าที่มันติดตัว มันก็มีแค่ข้างล่างเท่านั้นแหละครับ ไอ้พวกเนี้ยกันความร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราซื้อไอ้ potion ตัวเนี้ยครับ มันจะเสียไปฟรีๆเลยนะ ลักษณะนิสัยเขาจะไม่ติดไง เพราะฉะนั้นห้ามซื้อเลยครับ ถ้าคนที่จะทำเหนือมนุษย์อย่างนี้ ก็ไปทางนี้เลยก็ได้ เก็บทุกอย่างที่เป็นลักษณะนิสัยติดตัวเราอ่ะ ให้ครบทุกอย่างครับ น่าจะดีนะ เดี๋ยวนะ ผมมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อันนี้จะทำให้ skill เราไวขึ้นไปอีกว่ะ โคตรแจ่มอะ แล้วก็การอ่านหนังสือ อันนี้มันจะมีปณิธานตัวหนึ่งที่เราต้องทำครับ การอ่านหนังสืออะ ผมจำได้ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเนาะ ไอ้พวกนี้ผมก็ผ่านแล้ว โซเชียลไม่ต้องการครับ มันจะลดช้าลงนะ แล้วก็ friendly เนี่ยที่ผมต้องการ โอเค งั้นเอาอันนี้ไว้ก่อน ชึบ สองพัน แจ่มแจ่ม แล้วก็ได้ค่าตรงนี้เพิ่มมาอีกอันหนึ่งเห็นป่ะ โคตรเยอะละ
Nerve Bluffy.
ตัวจะแตกไหมวะเนี่ยเนาะ ถ้าเรามีค่าลักษณะนิสัยของเขาเยอะๆ ผมกลัวตัวเขาระเบิดมากเลยอะ ถ้าเขามีเยอะไง
Unkas left.
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ทำอันนี้ไปก่อนนี่
Ah,
ทำให้ครบ ห้า อันก็จะผ่านแล้ว
Goofy.
ส่วนไอโนตัวเนี้ย เราต้องใช้วิธีนี้ครับ การฝึกอะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ผมไปใช้วิธีไปหาอาจารย์เลย มันจะง่ายกว่าครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมาฝึกตรงนี้ไง มันจะเสียสองต่ออะ ผมก็เลยใช้ step ประมาณนี้ดู ทะลุกำแพงไปหนูอะ ปรุงยาให้เรียบร้อยก่อน เฮ้ เขาไม่หนาวแล้วไง ดูดูดูหน้าเขา
Hmm.
ฮะ ถ้า โอเคผมก็รอตรงนี้ก่อนครับให้ครบห้าอัน
Theory Zipius
น่าจะพร้อมแสดงพอดีหรือเปล่าคือการแสดงอ่ะมันใช้เวลานานเนาะ
Wimpy Lefty
เราต้องรอแสดงไง
Bonza Dorny
อันนี้เรื่องวันอาทิตย์ครับไม่ได้แล้ว ก็คือเราต้องไปงานประกาศรางวัลก่อน ไอ้ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับโคตรเศร้าเลยเนี่ย
Zipius Obatuni
แต่ผมค่อยทำไอ้ตรงนี้ให้ดูครับขอผ่านอันนี้ก่อนละกันเนาะ
Bunk
นี่ ห้ารอบ สวยแป๊บๆก็ได้แล้วครับพูดเลยแล้วก็เก็บมาให้หมดครับ ยาตัวเนี้ย epic สุดแล้วผมว่าแล้วก็ทำ step เนี้ยไปเรื่อยๆไงเพราะแอปเปิลน่ะเรามีเยอะสุดแล้วไอยาตัวเนี้ยจะสามารถเพิ่มค่าพวกนี้ได้หมดเลยครับ ซึ่งผมไม่ต้องใช้งานนะเพราะว่าเขาไม่ลดเลยเห็นปะโคตรแจ่มอะ
Nerd Lefty Dornius Heat
ยิ่งถ้ากลายพันธุ์ได้ด้วยเนี่ยนะโอ้โห มันก็เหมือนกับว่าเราใช้สูตรโกงตลอดเวลานั่นเองครับเนี่ยเห็นปะไม่ลดเลยอะอย่างโหด แจ่มโคตรๆเลยโอเค เราก็ทำอันนี้ให้ครบห้าก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปโรงเรียนเวทมนต์เอาวิชาตรงนี้มา ระดับสุดท้ายต้องทำไงเพิ่มวะ อ๋อมีแค่สิบเท่านั้นเอง easy อ่ะพูดเลยตอนนี้เขามีเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยขอดูก่อน มีทั้งหมดสี่ครับคือมันรวมกันเลยนะ เราเอาให้ได้สิบเท่านั้นแหละครับก็ผ่านแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่ยากไม่ยากโอเคผมก็จะทำตัวนี้ก่อนครับและเดี๋ยวมาใหม่ครับผม ต้องแสดงด้วยไง
Zipius Peppery.
ผมต้องเว้นไว้ช่วงนั้นด้วยอ่ะเพราะว่าการแสดงเรายังไม่ผ่านเลยเนาะโคตรเศร้าอ่ะ
Mm-hmm. Weebius Sorkum Fla.
โอเค ก็เรียบร้อยครับครบแล้วนี่ไงห้าครั้ง
Bueno, bueno.
คือผมไม่สามารถเก็บได้ไงครับมันเก็บได้สูงสุดยี่สิบห้าเท่านั้น
<laughs>
เราไม่สามารถเก็บเพิ่มได้มากกว่านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ลบทิ้งไปเลยก็ได้ไงอ่ะฮะที่เหลือก็คือไปหาอาจารย์ให้อาจารย์สอนวิชาให้เราก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวผมขายนี่พวกนี้ก่อน
Ah, Rochi.
ผมจะไม่ขายแบบใช้บั๊กแล้วครับ เห็นป่ะเพราะว่าผมมีเงินเยอะแล้วไงจะสองแสนแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ใช้บั๊กแล้วครับทำประมาณนี้น่าจะดีสุดแล้ว ข้างในเก็บไม่ได้อ่ะหนูอ่ะอ๋อเก็บได้อยู่ โอเคไปเราไปหาอาจารย์กันดีกว่าครับผมที่โรงเรียนเวทมนต์กัน
Nepa
จะได้ผ่านสักทีเนาะ
Wabana Adisa
การปรุงยา จัดไปครับผม
Ubisa Akri
ดู
Abra
ไม่ได้อีกแล้วอะ ต้องเดินทางอีกแล้วโคตรเศร้าเลยเนี่ย
Turabinar Purple.
งั้นผมเดินทางก่อนดีกว่าครับ Subject Zero เขาเดินทางนานไง
Apollo
เราต้องไปเมืองนู้นแล้วก็วาร์ปไปอีกรอบหนึ่งอะซึ่งมันใช้เวลานานครับขอเดินทางก่อนตอนนี้ จัดไปครับผมเมลมาพอดีเลยดูเธอเดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกันครับขอไปโรงเรียนเวทมนต์ก่อนนะฮะตอนนี้สุดเศร้าไอ้ตรงนี้ก็ใช้งานไม่ได้ด้วยโคตรเซ็งเลยเนี่ย เด้อ โอเคมาถึงโรงเรียนเวทมนต์เรียบร้อยครับ ผมก็จะใช้ step เดิมในการเรียนรู้วิชา นั่นก็คือให้อาจารย์สอนนั่นเอง ง่ายสุดแล้วนะ วิธีนี้เราไม่ต้องไปนั่งหาหนังสือไง ถ้าเรามีเงินนะครับทำให้เหมือนกับอาจารย์ชอบเราทำนองเนี้ย แล้วก็ให้เขาสอนนี่ไง potion รอบหนึ่งเราจะได้ทั้งหมดสามครั้งครับ เพราะอาจารย์มีสามคนที่โรงเรียนนี้นะ ก็ใช้ step ประมาณนี้ในการทำให้อาจารย์สอนเราได้ไง เนี่ยผมจะได้ทั้งหมดสามรอบ ชึบนี่ไง แล้วก็ไอ้ข้างบนก็ได้ อาจารย์หน้าหล่อนั่นเอง เขาก็สามารถสอนเราได้ทั้งสามคนเลยครับ ก็ใช้ step ประมาณนี้แหละ เราก็จะผ่านไอ้ตรงนี้แล้วนะ ง่ายๆเลยทีเดียวเชียว ไงล่ะ เหลือแค่ห้าเท่านั้น ผมก็จะผ่านแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำตรงนี้ก่อนครับ ให้ผ่านสิบ เราจะได้กลับบ้านไปเริ่มอย่างอื่นกัน ตอนเนี้ยมันไม่มีอย่างอื่นควบคู่ครับ ผมก็เลยทำได้อย่างเดียวไงใน part นี้ อันเนี้ยโคตรเศร้าเลยอะ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาใหม่ครับผม ไม่ยากไม่ยาก step นี้ easy เลยทีเดียวเชียว จัดไป
Moyd.
Hoo Harpin.
โอเค ผ่านเรียบร้อยครับ คือวันหนึ่งอ่ะ เราได้สิบเวทมนต์เลยนะ
And Zabi.
ไม่ยากเลยครับ เราสามารถให้อาจารย์สอนได้เรื่อยๆเลยไง ถ้าเราระดับห้าแล้วทำนองเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมไปดูเวทมนต์ก่อนนะ ดูดิ เพิ่มมาอย่างเยอะอะโคตรแจ่ม ผมไปเรียนใน Ultimate มาด้วยไง เนี่ย ก็เลยได้เพิ่มเติมมาครับ เป็น spell สุดท้ายของเขานั่นเอง ทำนองนี้ก็สามารถเพิ่มไปตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเราระดับห้าแล้วครับ เรียนได้ทุกวิชาเลยนี่ไงเห็นปะ ไอ้ตรงนี้จะแยกร่างเรา ผมน่าจะทำให้ดูใน เก้าสิบเก้า แล้วครับ อันนี้นะ เขาแยกร่างได้นะ แล้วก็ spell ก็ประมาณนี้ ไอ้พวกเวทมนต์นี่ไง น้ำยาต่างๆ มันจะเพิ่มค่าต่างๆขึ้นไปครับ ซึ่งผมต้องการอันนี้มากเลย ผมต้องเก็บไอ้ตัวนี้ไว้เนี่ย ไอ้พวกนี้ครับ พวกแร่ มันฝรั่ง แล้วก็แซลมอน เราต้องเก็บสามอย่างนี้ให้ได้ก่อนไง เพราะว่าผมจะทำ friendly ตัวนี้ด้วยครับ มันมีปณิธานตัวหนึ่งที่เราต้องทำนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู ชึบ นี่
Palachaba?
มันจะมีตัวนี้ครับ popularity นั่นเอง นี่ไง leader of the pack เราต้องเหมือนกับ friendly กับคนอื่น แล้วก็ friend around the world เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เราต้องรู้จักกับ friend เยอะๆครับ ซึ่งผมว่าผมน่าจะผ่านไประดับสามเลยนั่นแหละ เพราะผมมีเพื่อนค่อนข้างเยอะแล้วไง สำหรับ subject zero เขาอะ อันเนี้ยก็ต้องทำเหมือนกัน น้ำยามีประโยชน์มากครับ ในการทำไง เพราะฉะนั้นทำน้ำยาไว้ก่อนเลยดีกว่า เราจะได้ทำค่าอย่างอื่นได้ไวมากขึ้นไงครับ หา friend อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ step ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องแวมไพร์ผมไม่สามารถทำได้ครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นเวทมนต์อย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถไปเป็นแวมไพร์ได้นะเนี่ย
Yipsy Yalau,
มันมีตรงเนี้ยค้างอยู่
Nibana,
มันต้องใช้ mod ครับ
Silne, Suflowo Bra,
ซึ่ง ผมจะไม่ใช้ มันไม่สนุกโอเค
Barney.
ผมไปตลาดก่อนนะ ไปหาแร่ไม่ใช่อะไร ในตลาดน่าจะมีแร่อยู่นะ ขอไปดูก่อน แวมไพร์มันจะมีตัวหนึ่งที่เราสามารถเรียนได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องเป็นแวมไพร์ มันคือความรู้ของการเรียนแวมไพร์นั่นเองครับ มันจะมีตัวหนึ่งอะแหละ แต่ผมคากลับไปดูที่บ้านนะ ตอนนี้ขอซื้อของก่อน มันจะมีพวกคริสตัลแล้วก็ของที่ขายในนี้ไง มันจะเพิ่มค่าคอลเลกชันให้เรานั่นแหละครับ ซึ่งผมต้องการใช้งาน โอเค ก็เก็บไปให้หมดเลยอย่างละสิบอันนี่ ซื้อจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แจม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  เราก็จะได้ในคอลเลกชันเราขึ้นมาไง นี่ เพราะตรงเนี้ยมันจะต่อเนื่องกันนะครับ การหาคริสตัลหากบอะไรอย่างเงี้ยฟอสซิล ก็ต้องใช้ step นี้เท่านั้นนะในการหา นี่ไง ผมก็จะผ่านหรือเปล่า แจม เราได้ของในคอลเลกชันเฉยๆนะ เศร้าเลย มันไม่ใช่คริสตัลหรือเปล่า ผมก็เก็บมาต้องเยอะนะเนี่ย นาย เราต้องไปหาเองเนาะ ถึงจะใช่ไง โอเค ตัวนี้ต้องการเลยครับ ซื้อไปห้าสิบอันเลย ดีนะเงินผมเยอะ ไม่งั้นไม่แจ่มเลยนะเนี่ย แล้วก็มีปลาตัวหนึ่งป้าที่ผมต้องหา มันฝรั่งแต่ก็ต้องเก็บไว้ครับ เอาไว้ทำค่า friendly ไง ก็ซื้อไว้สักยี่สิบก่อน แล้วก็แซลมอนครับ ได้เลยเนี่ย สุดยอด ซื้ออย่างละยี่สิบ แจมแจมอ่ะฮะ ก็เรียบร้อย สำหรับในโรงเรียนเวทมนต์ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผมขอกลับบ้านก่อนนะตอนนี้ เราจะไปปรุงยา friendly ที่บ้านก่อน เราได้ค่ายตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งอันครับ นี่ไง Master Mixer นั่นเอง แล้วก็ค่าความสามารถรวมของ Subject Zero ผมเริ่มเยอะแล้วครับ ดูดิ แน่นๆเลยอะโคตรแจ่ม แล้วก็ตรงนี้เท่าไหร่แล้ว point สี่พันสามร้อย ขอเก็บอีกสักหน่อยแล้วกันครับ โอเคงั้นผมกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับผม ไปปรุงยา friendly กันดีกว่า อ่ะฮะ กลับบ้าน ชึบ โอเค ถึงบ้านเรียบร้อยครับ ไอตัวนี้ก็ยังไม่สามารถทำได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พลาดไปแล้ว ผมพลาดเลยโคตรเศร้า ส่วนอย่างอื่นก็คือการตบปลาอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอาให้หมดเลยครับไอ้พวกนี้นะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเค คราวนี้ part หน้าผมก็จะไปลุยตัวนี้แล้วครับ World Famous อะไรผมลองกดดูก่อน ว่าเขาผ่านระดับไหน อ๋อ ผ่านระดับสองอ่ะ โคตรแจ่มอ่ะ เราต้องไป host meet and greet ครับ ไปเหมือนกับพบปะแฟนๆเรานั่นเอง แล้วก็สี่ดาว สูงสุดน่าจะห้าหรือเปล่า นี่ไงห้าดาว ไม่ยากครับ ผมก็จะทำอันเนี้ยควบคู่กับไอตัวนี้นะ ใน part หน้า ต้องเอาให้ผ่านให้ได้ครับเนี่ย มันค้างอยู่อันเดียวเนี่ย ผมก็จะได้อันบนสุดแล้วเนี่ย เป็นปณิธานใหญ่ไง ผมก็ต้องเอาประมาณนี้ครับ ไว้ โอเค ชึบ ผมขอไปแสดงรอบนึงก่อนนะ ตอนนี้เราก็ปรุงยาที่ผมต้องการครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง Focus Friendship เราต้องเก็บไอตัวเนี้ยไว้ครับ เพื่อจะเอาไว้ทำ Leader of the Pack นั่นเองครับ ต้องมีตัวนี้ด้วยไง เพราะฉะนั้นผมจะทำตัวเนี้ย ยี่สิบห้า อันเลยก็คือเต็มแล้ว สูงสุดเราได้ ยี่สิบห้า ครับ ก็ทำตัวนี้เลย ชึบ โอเค รอนี้เสร็จก่อน ตอนนี้มันเพิ่งสองทุ่มครับ เขายังไม่กลายพันธุ์นะ แล้วก็อย่างอื่นใน part หน้า เนี่ยไอตัวเนี้ย เราต้องทำครับ เพราะอันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่เราต้องทำนะครับ แล้วก็จะมี skill ของเขาด้วย skill แยก น่าจะเป็น skill การตัดวิดีโอแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แต่ตอนเนี้ยผมขอไปทำงานรอบนี้รอบนึงก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าผมได้รางวัลหรือเปล่านะ ถ้าได้รางวัลปุ๊บ part หน้าเราก็จะลุยระดับสุดท้ายกันแล้วไง ของไอตัวเนี้ย เนี่ยค้างอยู่ตรงเนี้ยนาย โคตรเซ็งเลยเนี่ย ส่วนเรื่องการปรุงยาก็ผ่านเรียบร้อย easy easy เลยทีเดียว เดี๋ยวรอยาเสร็จก่อนครับ จะได้จบ part นี้นะ เขายังไม่กลายพันธุ์ครับ ผมจะไปฝึก skill ตัวนี้ให้เต็มก่อน
Dornius
ตอนนี้
Cuba.
skill ก็ประมาณนี้นี่ไง ที่ผมฝึกไว้นะ ผมยังขาดไอ้ตรงเนี้ยครับ
Chibidu Zippy.
เปียโน
Nerve Bluffy.
กับไอ้ pipe organ ตัวเนี้ย
Dornius
ผมจะเอาอันเนี้ยสองอันเนี้ยครับ ให้สิบก่อนไง แล้วค่อยไปเริ่มทำอันอื่น การร้องเพลง การทำวิดีโอเกมอะไรอย่างเงี้ย ทำแถบล่างเนี่ยครับ ให้สิบให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ข้างบนนะ โอเคได้แล้ว เก็บมาให้หมด ได้รอบละเท่าไหร่วะเนี่ย ฮะ เอเลี่ยนโทรหา ดูก่อน อ๋อ ได้รอบละเจ็ดครับ จัดไปอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะเยอะแล้วนะ เพราะผมซื้อมาเยอะอยู่ครับ มันใช้อย่างละหนึ่งเอง ผมซื้อมาต้องยี่สิบกว่าอันนะ โคตรโหดเลยเธอ การคอลเลกชันก็เดี๋ยวค่อยทำครับ
Theory Zipius Kukio.
ผมจะรวมเป็นในนั่นไง ต่อเนื่องกันนะ เพราะเดี๋ยวมันขาดตอนกัน โอเค ก็เรียบร้อย รออีกรอบนึงครับ ได้พอดีอะ ไม่ยากเนาะ การปรุงยาผมว่าง่ายสุดแล้ว แล้วมันก็ส่งผลกับตัวละครซิมเราดีสุดด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าปรุงยา
Zipius Peffery.
ดีกว่าการทำเวทมนต์อีกไง ส่วนเรื่องแวมไพร์เออลืมเลย แวมไพร์มันจะมีการเรียนรู้แหละครับ จากชั้นหนังสือ ผมมีชั้นหนังสือปะวะเนี่ย อันนี้ ลองดูลองดู เนี่ย เราก็อ่านพวกนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อเอา skill ครับ มันจะมี skill แวมไพร์แยกออกมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บ skill แวมไพร์ไปด้วยไง แต่เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันครับ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อย
Zipius Kukio.
รออันนี้เสร็จก่อน จะได้จบ part ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
Omza Minzo. Minzo Bleffy.
ไวอยู่นะ แป๊บเดียวครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ย สุดยอดมากเธอ
Skibi.
เชด
Ah, Skibi Zippus.
ได้เงินคืนเก้าพันหกร้อย
Obertum Bunk.
เงินทั้งหมด สองแสนแล้ว สุดยอดมาก
Nukum stay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ เก็บให้หมดครับ อ่ะฮะ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการปรุงยา เราเป็นนักปรุงยาชั้นเซียนเรียบร้อย part หน้าเราจะไปสานตัวนี้กันต่อครับ เอาให้เสร็จทั้งสองไอ้นั่นนะปณิธานนี่ มันมีตัวนี้นั่นแหละ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ นี่ที่ผมต้องทำทั้งสองอันนะ นี่ไง เหมือนมันจะต่อเนื่องกันเลยครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยนะ ผมจะทำไปสองอย่างนี้ให้เสร็จก่อนใน part หน้า เราจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องตรงนี้แล้วครับ เนี่ย ยังค้างอยู่แค่นี้เอง ไม่เป็นไร part หน้าค่อยทำครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้ากับซีรีส์เหนือมนุษย์ กับ Subject Zero และ เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับ วันนี้ ไปแล้วครับผม ให้เขานั่งพักผ่อนก่อนนะตอนนี้ <laughs> ยังไม่อยากให้เขากลายพันธุ์ไง โคตรเศร้าอะกลายพันธุ์ปิดท้ายทุก part เลยหนูอะมาฝึกตรงนี้ดีกว่า เอาให้สิบไป จะได้แจ่มๆหน่อย สุดเศร้าเลย นั่งดูทีวี ใช่เรื่องไหมเนี่ย